สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่น้ำตกห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มาทำอะไรกันครับวันนี้
วันนี้เราจะมาปิกนิกนะคะ ริมน้ำตกจกไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำค่ะ
อ่าจัดเต็มนะครับ จัดเต็มวันนี้มาจุ่มน้ำกันด้วยเนาะ
คลายร้อนสักหน่อยเนาะ
คลายร้อน อายุ
อายุเพิ่งตื่น
ทำเสียงไก่ขันสิ
ไก่ขันยังไงลูก
เจอ
งง งง
โอเค ไปกันเลยดีกว่าครับ มาด้วยกันครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
จ้ะ
แม่ผมขอ ช้อนส้อมอีกอันหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
บายบายโยดูนี่ค่ะ
เยอะ ตามอีกแล้วเนี่ย ตูมตามอีกแล้ว
มันตามอีกแล้ว
ตูมตามอีกแล้ว
ตามหมดเลย <laughs>
เขากั้นเอาไว้แต่ว่าเข้าได้นะครับ แต่ต้องมุดเข้าไป นักท่องเที่ยวก็เข้ากันไปอยู่ เมื่อกี้ก็ถามแม่ค้าละ เขาบอกว่าเข้าได้ ไปผมของเยอะนะดูนี่ เต็มเลย ส้มตำอาหารของเด็ก เอ้ย โอ้ย เหงื่อท่วมแล้วนะตอนนี้ น้ำตกห้วยแก้วอยู่ตรงไหนครับ
อยู่บริเวณตีนดอยสุเทพนะคะ อยู่ติดกับเอ่อตรงครูบาศรีวิชัยนะคะ คือทางขึ้นดอยสุเทพนั่นเองค่ะ มีทางเดินศึกษาธรรมชาติไปวังบัวบานแล้วก็ไปผาเงิบนะคะ
อืม
เลี้ยวไปทางนู้นนะคะ
อืม
นี่ ที่วังบัวบานมีตำนานด้วยนะคะ แต่วันนี้ยังไม่เล่า
ถ้าตำไม่นานนะ
แต่วันนี้ยังไม่เล่า ช่วงนี้นะคะ น้ำจะไม่ค่อยเยอะเนาะ เพราะว่าเป็นฤดูร้อน แต่ว่า
อืม
เดี๋ยวฝนอะประมาณกลางเดือนนี้เนาะ ประมาณกลางเดือนพฤษภาเขาว่ากันว่าจะเข้าหน้าฝน พอเข้าหน้าฝนแล้วก็อาจจะน้ำทะลักเยอะกว่านี้ มีปลาด้วยค่ะข้างล่าง นี่ข้างบนนู้นไหลลงมานะคะ เป็นทาง ถ้าปีนเขาขึ้นไปก็คือ ไปได้เรื่อยๆ
เนี่ยอ่าไหวเปล่าไม่ไหวเอาลูกมาให้พี่ มาม่าไม่ไหวก็ต้องเป็นป๊าป๊า <laughs> โยพร้อมยัง โยพร้อมยัง
ยังไงคะ เหมือนมาปีนเขากันเบาๆนะคะวันเนี้ย ขึ้นทาง
มีปลาด้วยนะครับ น้ำใสมากๆ
น่า
นี่ นี่
ส้มตำไก่ย่างหนึ่งมือ
ภารกิจจกส้มตำไก่ย่างริมน้ำตก จะสำเร็จไหมคะวันนี้ ฮึบ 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 อ่า มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เขาบอกว่าระวังลื่น นี่ เพราะว่ามันเอียงค่ะ แต่วันนี้ดีที่ว่าไม่มีฝนตก เนาะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ฮึบ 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 อ่า ว้าว อ่าฮะ นี่ <laughs> เดี๋ยวเราหาทำเลที่นั่งจกไก่ย่างกันดีกว่า โอ้โห สุดยอด ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ สุดยอดบรรยากาศ กินข้าว บนน้ำตกค่ะ
มาแบบเหมาลานนะ ไม่มีใครเลยตอนนี้
ข้างล่างเขาทำพิธีแล้ว ได้ยินเสียงตี
อืมวันนี้ วันนี้เขามีงานนะครับที่ทางขึ้นดอยสุเทพ เป็นงานของครูบา เดี๋ยวให้คนเชียงใหม่เล่าเลยค่ะ
วันนี้นะคะเป็น วันที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกแปดเนาะ วันเนี้ยคือเหมือนเป็นวันพระใหญ่เนาะที่เนี่ยเขาจะมีพิธีการเดินขึ้นดอย ดอยสุเทพนะคะเดินตั้งแต่บริเวณแถวหน้ามอชอหรือว่าแถวบริเวณครูบาศรีวิชัยเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดที่เคยมาเที่ยวดอยสุเทพจะทราบว่า บริเวณตีนดอยสุเทพเนี่ยจะมีครูบาศรีวิชัยให้เคารพสักการะอยู่นะคะ ผู้คนก็จะเริ่มเดินกันตั้งแต่ตรงครูบาศรีวิชัยเนี่ยเดินขึ้นไปถึงพระธาตุดอยสุเทพ ข้างบนเลยนะคะด้วยเท้าเนาะ ไม่ได้ใช้รถเดินขึ้นไปถึงข้างบนเสร็จปุ๊บประมาณ สิบสามสิบสี่ กิโลเสร็จปุ๊บ สักการะไหว้บูชาเสร็จก็เดินกลับลงมานะคะเหมือนเป็นวันพระใหญ่จะอ่าจะมี พิธีอย่างเงี้ยแค่ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วปกติอ่ะปีก่อนๆน่ะส่วนใหญ่มักจะฝนตก แต่โชคดีที่ว่าวันเนี้ยฝนไม่ตกค่ะ
อืม
แต่จริงๆนะว่ามีพยากรณ์มาว่า
จะมีพายุ
อ่าวันนี้จะมีพายุเข้าแต่ก็ยังไม่เห็นฝนนะคะตอนนี้คืออากาศครึ้มๆเฉยๆ
อืม
แต่ว่าก็ยังอากาศร้อนอยู่นะคะ
ก็ถือว่าโชคดี
แต่ว่าฝนไม่ตกใช่ก็ถือว่าโชคดี
โชคดี เว้ยเว้ยเว้ย
อ่ะ
ว้ายอย่าไปกิน
ชิม ชิมน้ำเรียบร้อย โอ้ตะกงขวด ไม่มีกิน
เว้ย
เอาเอาเอา
โอ้ยกินกินกิน
รองเท้ากินกิน น้ำน้ำ น้ำใสใจจริง น้ำเย็นสดชื่น
จากนั้นนะคะก็จะเป็นการประกอบพิธีณบริเวณลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยตามลำดับต่อไป
นี้ดีกว่า ตรงไหนนี่อ่ะ
ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรม และบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ตอนนี้กำลังเปิดพิธีนะคะ เตียวขึ้นดอย
เชียงใหม่ได้อัญเชิญน้ำสรงพระราชทานณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขึ้นสู่บัลลังก์ช้างเพื่อยังเป็นลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยต่อไป
อ่า เตียวขึ้นดอยตวยฮอยครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาศรัทธา สู่สากลอ่า
ขอเรียนเชิญค่ะ
บรรยากาศนะคะ สมัยเมื่อก่อนเนาะคือเชียงใหม่อ่ะเป็นจะเป็นป่าเป็นเขาเป็นดอยเนาะก็คือครูบาศรีวิชัยเขาเป็นคนที่
บุกเบิกเหรอ
บุกเบิกเดินแล้วก็ก่อสร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพ
อ่า
เดินเท้านะคะ สมัยก่อนจะไม่มีถนนไม่มีอะไรอย่างนี้เลยดอยสุเทพคือเป็นป่าต้นไม้หมดเลย คือคือท่านเนี่ยเดินเท้านะคะ เดินเท้าเดินป่าไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง ปูทางเดินทางขึ้นดอยไปถึงพระธาตุดอยสุเทพ แล้วก็ก่อสร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นมานะคะ เป็นวัด คู่บ้านคู่เมืองของเมืองเชียงใหม่จนถึงทุกวันนี้นะคะนะแล้วก็ณวันนี้เนี่ยก็คือเป็นการจัดงานที่ เหมือนระลึกถึงเนาะ การ นักบุญแห่งล้านนาเนาะผู้ก่อสร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ก็เลย สืบสานประเพณีเหมือนกับว่าเป็นการเดินขึ้นดอย ตามรอยครูบาศรีวิชัยนั่นเองค่ะ
อ่ะตอนนี้เราก็กลับขึ้นมาที่รถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเรานะคะจะแวะไปหาเพื่อนของมาม่านะคะ ที่ร้านซวงบัวลอยนะคะ บัวลอยช้างเผือกตำนานบัวลอยของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไป เยอะมาก
คนหลักหมื่นนะคะ วันนี้ ฝนไม่ตกด้วย สภาพอากาศเป็นใจสุดๆช้าง
โอ้ มีขี่ช้างด้วยนี่
นี่ท่านผู้ว่านะคะ
ผู้ว่าขึ้นหลังช้างเหรอ
ผู้ว่าจังหวัด คิดว่านะ คิดว่าอาจจะเป็นท่านผู้ว่าขึ้นหลังช้าง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ มีแบกเสลี่ยงมีขี่หลังช้างนะคะ อืมขนลุกเลยนะคะเนี่ย นึก
เป็นไรปวดขี้ โอเค มาถึงแล้วครับ
เรามาถึงแล้วนะคะ ที่ตลาดช้างเผือกค่ะ เป็นตลาดกลางคืนเนาะมีของกินมากมายเลย เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามคลิปถัดๆไปของเราด้วยนะคะ
ครับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย